สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆท่าน พี่น้องที่อยู่สหรัฐอเมริกา พี่น้องที่อยู่ต่างแดนทั่วโลก และพี่น้องในประเทศไทย ดิฉัน ดอกเตอร์เบญจวรรณ เพิ่มพูน วันนี้เราจะมาคุยกันในตัวตนของเราคนไทย ซึ่งก็คงหลบหรือหนีไม่พ้นเรื่องการกินกันอยู่ของคนไทย ไม่ว่าคนไทยจะอยู่ส่วนไหนของพื้นที่บนโลกใบนี้ ชีวิตประจำวันในการกิน การอยู่ และรวมถึงสุขภาพร่างกาย ก็มักจะค้นหาผักผลไม้ดอกไม้ ในสวนหลังบ้าน ในสวนหน้าบ้านที่เรามีเพื่อเสริมสร้างให้ชีวิตวันนี้ของเรา มีสุขภาพจิต สุขภาพใจ เบิกบาน แข็งแรง เติมต่อ ชีวิตให้อายุยืนยาว นาน เกือบถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เป็นไงพี่น้อง จากประสบการณ์ใช้ชีวิต ดิฉันอยู่ในอเมริกาเกือบ ห้าสิบ ปี ตั้งแต่ผักผลไม้สมุนไพร รวมทั้งเครื่องปรุงอาหารไทย เช่นกะทิ น้ำปลา กะปิ หาซื้อยาก มีขายแต่ของแห้งในสมัยนั้น ฉะนั้นคนไทยในอเมริกาจึงโหยหา คิดที่จะปลูกผักผลไม้สมุนไพรไว้กินเอง ในสวนหลังบ้าน หน้าบ้าน ข้างบ้าน ตามสภาพของแต่ละบ้าน เท่าที่จะมีพื้นที่ที่อำนวยให้ปลูกได้ เท่าที่จะหาเมล็ดพันธุ์ของแต่ละอย่างมาปลูกกัน พอได้ผลก็จะแบ่งปันกันในหมู่พี่น้องคนไทย คนลาว เพราะคนไทยคนลาว เราคือพี่น้องประเทศข้างเคียงกัน อาหารการกินคล้ายกัน ฉะนั้นคนไทยคนลาวคือเนื้อเดียวกันในอเมริกา มีพืชผักอาหารอะไร เราจะแบ่งปันกันกิน ดังนั้นผักผลไม้สมุนไพรจึงเจริญเติบโตขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วในอเมริกา ด้วยมือคนไทย คนลาว แต่ละบ้านแต่ละรัฐ รวมถึงการขนส่งข้ามประเทศระยะหลังมีการขนส่งอาหารจากประเทศไทยมากขึ้น ทุกวันนี้คนไทย คนลาวจึงมีความผูกพันกันเหมือนพี่น้อง โดยประสบการณ์ชีวิตส่วนตัว ดิฉันเองมีความผูกพันกับพี่น้องลาวมายาวนานนะคะ พี่น้องจะเห็นหนังสือด้านหลังของดิฉันไหมคะ ที่อยู่ข้างๆดิฉันนะคะ ดิฉันจะเล่าความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้สักนิดหนึ่ง และพี่น้องเห็นว่ามีแผนที่ประเทศไทยนะคะ แล้วหนังสือเล่มนี้ ชื่อว่า Thai Garden Healing สวนไทยบำบัดเพื่อสุขภาพนะคะ ดิฉันจะเล่าความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้สักนิดหนึ่งให้พี่น้อง ได้ทราบว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนดิฉันเรียนปริญญาเอกใกล้จะจบ ทางมหาวิทยาลัย มีกฎบังคับทุกคนจะต้องเขียนวิทยานุพนธ์ ส่งเข้ามหาวิทยาลัย ดิฉันไม่รู้ว่าจะเขียนเรื่องอะไรดี ก็เลยเอาความเป็นตัวตนของดิฉัน คือดิฉันเป็นคนไทย เกิดประเทศไทย แล้วมาเรียนเกี่ยวกับโภชนาการทางคลินิก อืม ดิฉันก็นึกได้ นึกชื่อนึกได้แล้วว่าเราก็ทำสวน อยู่แล้ว ชอบต้นไม้ ทำสวนเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว เพราะทุกอย่างที่ดิฉันปลูกปลอดสารพิษทั้งสิ้น เป็นทั้งอาหาร และยา ตอนนั้นดิฉันยังอยู่ เมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนีย จึงเขียนหนังสือ วิทยานุพนธ์ชื่อ Thai Garden Healing ส่งเข้ามหาวิทยาลัย ตอนแรกดิฉันคิดว่าทางมหาวิทยาลัยจะไม่รับเรื่อง ต้องขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างมาก ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ที่ทางมหาวิทยาลัยรับเรื่อง Thai Garden Healing เป็นวิทยานิพนธ์ของดิฉัน เข้าไว้ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย Westbrook University ดิฉัน ให้พระเจ้าได้รับเกียรติ ในครั้งนั้น สวนไทยบำบัดเพื่อสุขภาพ ของแต่ละบ้าน แต่ละหลังแตกต่างกัน บ้านหลังนี้ปลูก ต้นหอม ผักชี กล้วย ผักปัง พริกกระชาย ต้นอัญชัน บ้านหลังนั้นปลูกแตงกวา ใบบะบก มะม่วง ต้นมะกรูด ตะไคร้ ต้นมะลิ ดิฉันขอเชิญพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ คลังสวน Thai Garden Healing สวนไทยบำบัดเพื่อสุขภาพ นะคะ ขอเชิญพี่น้องค่ะ ดิฉันจะนำมาให้เห็น คุณประโยชน์ของแต่ละชนิด เพื่อบำบัด เสริมสุขภาพของเราให้แข็งแรง ด้วยอาหารการกินอยู่อย่างพอเพียง ด้วยมือของเราเอง ขมิ้น หรือขมิ้นชัน สรรพคุณและประโยชน์มีมากมาย ดิฉันจะย่นย่อ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพชัดเจนและเข้าใจง่ายๆ ง่ายๆนะคะ ขมิ้นชันพระเอกสีเหลืองสะดุดตา อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี และวิตามิน อี ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก เกลือแร่ต่างๆ รวมถึงเส้นใย คาร์โบไฮเดรต และโปรตีน ขมิ้นชันมีสรรพคุณทางยา ช่วยให้รักษาอาการ และบรรเทาโรคต่างๆ ได้หลากหลายชนิด ในการนำมาใช้รักษามากกว่า ห้าพัน ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะพี่น้อง ขมิ้นชันถือเป็นสมุนไพรโบราณ นิยมนำมาใช้ปรุงอาหาร ได้แก่แกงเหลือง ข้าวหมกไก่ แกงกะหรี่ ขนมเบื้องยวน ไก่ทอด ไก่ย่าง เนื้อย่าง แกงไตปลา ปลาทอดขมิ้น หมูหมักขมิ้น เริ่มหิวกันหรือยังคะพี่น้อง ดิฉันก็หิวแล้วเหมือนกัน ยังมีต่ออีกนะคะพี่น้อง ข้าวผัดขมิ้น ไก่ต้มขมิ้น เนื้อตุ๋นขมิ้น ข้าวเหนียวหน้ากุ้งใส่ขมิ้น น้ำสลัดขมิ้น พริกแกง หุงข้าวใส่ขมิ้น เมื่อสองวันก็หุงใส่ขมิ้นสวยค่ะ ทานอร่อยด้วย ขมิ้นใช้เป็นสีผสมอาหาร สีของมัสตาร์ด เนย มาการีน ขมิ้นใช้เป็นเครื่องสำอาง ผงขัดผิว จะเห็นจากพี่น้องคนพม่าชอบใช้ทาหน้าด้วยดินสีพองผสมขมิ้น นับว่าเป็นลักษณะเด่น พอนึกผู้หญิงพม่า จะนึกภาพออกทันที นับเป็นภูมิปัญญาโบราณของชาวพม่า ผู้หญิงไทยโบราณ นิยมนำขมิ้นผสมมะขามเปียก มาขัดผิวกาย ให้ดูผุดผ่องกระจ่างใส ขมิ้นชันมีคุณสมบัติบำบัดเพื่อสุขภาพ ได้ทั้งภายในร่างกาย และภายนอกร่างกาย เช่น แก้อาการท้องอืด อาการเวียนหัว ต้านวัณโรค แก้อาการฟกช้ำ สมานแผลสด แผลถลอก แก้น้ำกัดเท้า รักษาอาการปวดและอาการอักเสบ เนื่องจากไขข้ออักเสบ ลดปฏิกิริยาภูมิแพ้ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง มีฤทธิ์ขับน้ำดี ช่วยให้การย่อยและป้องกัน ไม่ให้เป็นนิ่วในถุงน้ำดี มีฤทธิ์ขับลม ภาวะไตอักเสบ โรคเบาหวาน ภาวะคอเลสเตอรอลสูง เป็นไงพี่น้องฟังแล้ว ต้องบอกว่าขนาดเล็ก แต่สรรพคุณมหาศาลจริงๆ ยังมีสุดยอดอีกรักษาโรคอัลไซเมอร์ หรือความจำเสื่อม เนื่องจากสารสำคัญของขมิ้นชัน ที่เป็นสารออกฤทธิ์เคอร์คูมิน สารเคอร์คูมินมีฤทธิ์ต่อต้านขบวนการอักเสบทั้งหลาย และยังยับยั้งสารก่อมะเร็ง โดยเข้าไปเพิ่มระดับเอนไซม์ที่กำจัดสารก่อมะเร็งออกจากร่างกาย กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเป็นปกติ ลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง ขมิ้นชันเนื้อในสีเหลืองอร่ามนี้ ถ้าจะเปรียบสรรพคุณจากที่หยิบยกมาให้เห็น มีคุณค่าดั่งทองคำ เพราะคุณประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพชีวิตเรามากจริงๆ เมื่อปลูกขมิ้นแล้ว จะขุดเหง้าขึ้นมาใช้ทันทีได้ไหม ไม่ได้นะคะพี่น้อง เพราะเหง้าที่จะนำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้นั้น ต้องมีอายุอย่างน้อย เก้าถึงสิบสอง เดือน และต้องไม่เก็บไว้นานเกินไป ไม่เช่นนั้น น้ำมันหอมระเหยจะหายหมด ที่สำคัญต้องเก็บไว้ไม่ให้ถูกแสงแดด และห้ามเก็บเกี่ยวในระยะที่ขมิ้นเริ่มแตกหน่อ เพราะจะทำให้สารเคอร์คูมินในขมิ้นลดลง เป็นเหตุให้สรรพคุณที่มีพลังของขมิ้นชันลดน้อยหายไปนะคะพี่น้อง ดอกขมิ้นสวยมากค่ะ ดิฉันนำมาปักใจกันทุกปี อยู่ได้นานด้วย สวยมากๆค่ะ ดอกขมิ้นเป็นช่อแทรกขึ้นมาระหว่างก้านใบ กลีบดอกสวย สีเหลืองอ่อน ปกติจะบานครั้งละ สามถึงสี่ ดอก ลูกกลมมีสามโพรง ใบขมิ้น ใบขมิ้นสีเขียวอ่อน ใบเป็นใบเดี่ยว แทงออกจากเหง้า รูปใบหอก กว้างประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตร ยาว สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใบตัดมาเก็บไว้ห่อย่างปลา ย่างเนื้อรับรองรสชาติอาหาร ย่างอร่อยเป็นอย่างดี ดิฉันนำมาย่างเป็นประจำ บางครั้งก็ย่างปลาใส่ขมิ้นแล้วก็ ห่อด้วยใบขมิ้นนะคะ วิธีการปลูก ควรเริ่มปลูกในช่วงต้นฤดูฝน ประมาณปลายเดือน เมษาหรือต้นเดือนพฤษภาคม การเก็บเกี่ยวจะเก็บเกี่ยวหัวขมิ้นในช่วงฤดูหนาว หรือประมาณปลายเดือนธันวาถึงมกรา ซึ่งช่วงนี้หัวขมิ้นจะแห้งสนิทนะคะพี่น้อง คนโบราณเชื่อว่ากินขมิ้นแล้วจะไม่แก่ กินแล้วผิวสวย เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ช่วยปรับธาตุ ช่วยย่อย บำรุงตับ บำรุงดี บำรุงเลือดลมให้ไหลเวียนดี ทำให้เลือดสะอาดบริสุทธิ์ ขับเลือดเสีย บำรุงเอ็นให้เส้นเอ็นโล่ง แก้อาการเส้นเอ็นตาย เพราะลมเดินไม่สะดวก ดังนั้น จึงเปรียบขมิ้นดั่งทองคำ โลกของเราวันนี้ โรคล้อมโรค โคโรนาไวรัส หรือโควิด สิบเก้า ยังคงอยู่ เคียงคู่กับเรา นะคะพี่น้อง ตราบที่เรายังคงมีหน้ากากปิดจมูก ปิดปาก เดินอยู่นอกบ้าน ในที่ทำงาน และทุกๆที่ที่เราไป ยังคงไม่ปลอดภัย ผู้คนในสังคม ต่างหวาดระแวงต่อกัน ไม่รู้ว่าเชื้อไวรัส กำลังเพาะตัว อยู่กับคนไหน คนที่เรากำลังคุย ด้วยหรือเปล่า ดังนั้น เรามาเสริม เพิ่มภูมิคุ้มกัน ให้สุขภาพเราแข็งแรง มีพลัง ด้วยมือเราเอง นำผงขมิ้นครึ่งช้อนชา ผสมน้ำอุ่น หนึ่งแก้วดื่ม ช่วยขับไล่ฝุ่นในลำคอ หายใจคล่องขึ้น บำรุงม้าม ลดไขมัน รักษาแผลในกระเพาะอาหาร และ ล้างไขมันในตับ กินก่อนนอน เสริมเพิ่มความจำให้ดีขึ้น ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัย มีสันติสุข ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ